สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม วันนี้ก็เติมน้ำจะปลูกรอบใหม่ครับ ก็เลยจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูว่า ถ้าเราจะปลูกผักอีกรอบนึงเนี่ย ใช้น้ำปุ๋ยเก่าได้ไหม ถุงดำต้องเปลี่ยนหรือเปล่า ถ้วยฝาต้องล้างยังไง ไม่ล้างได้ไหม เพราะบางทีเราขี้เกียจเนาะ แล้วสิ่งเหล่านี้แน่นอนครับ ผมเคยทำ เพราะผมทำประจำในบางอย่างใช้ซ้ำเพราะผมขี้เกียจเนาะ ถ้าดูสภาพโรงเรือนผม ผมเชื่อครับว่าเพื่อนๆหลายๆคน ไม่หลายคนหรอกทุกคนครับว่า <laughs> ไม่มาตรฐานเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมเน้นก็คือผักผมต้องสวยแค่นั้นครับวันนี้พามาดูครับว่า ถ้าจะปลูกผักอีกรอบ อันไหนใช้ซ้ำได้ ใช้ซ้ำไม่ได้ เพราะอะไรแบบไหน มาดูครับวันนี้ก็เนี่ยเติมน้ำ น้ำผมนี่เป็นน้ำธรรมชาติเลยนะครับ วันนี้เอาน้ำห้วย เดี๋ยวพาไปดูด้วย ทีนี้เวลาเราจะปลูกอีกรอบนึงเนี่ย น้ำปุ๋ยเก่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับ แต่ถ้ามันเป็นราใบจุด หรือช่วงฤดูฝนอย่าใช้ซ้ำครับ เพราะว่ามันจะเป็นราใบจุดได้ง่ายขึ้น แล้วทีนี้ ฝาลังถ้วยปลูกทำความสะอาดได้ ไม่ทำความสะอาดได้ไหม ผมบอกเลยผมเคยครับ ถ้าเกิดมันไม่เป็นราใบจุด หรือไม่ใช่ช่วงฤดูฝนที่มีความชื้นเนี่ย บางทีเพื่อนๆผมเชื่อครับเพื่อนๆหลายๆคนดูคลิปผมบ่อย ฝาลังไม่เคยสวยแบบนี้หรอก เพราะหลายๆครั้งผมไม่ล้าง แต่อันนี้ผมทำคลิปวันที่ 31 ตุลาปี 67 ครับ ซึ่งผมกลัวว่ามันอาจจะมีฝนมาบ้าง เป็นฝนหลงฤดูแบบปลายฝนต้นหนาวเนาะ ผมก็เลยทำความสะอาดทุกครั้ง ทำความสะอาดครั้งนี้ไม่ใช่ทุกครั้งหรอก ถ้าเป็นราใบจุด เวลาเพื่อนๆทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นถ้วยเป็นฝาเนี่ย ถ้าผมนะ ผมจะใช้น้ำผงซักฟอกล้างอีกทีนึง หรือไม่ก็ฉีดซ้ำไปเลย ตรงนี้ช่วยได้ครับ มันยับยั้งได้ เติมน้ำ น้ำผมไม่สวยนะครับ เพราะมันเป็นน้ำธรรมชาติ มันก็ขุ่นนี้ฮะ บางปีพ่อผมทำนาตม โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงครับ ถ้าเพื่อนๆทำเคยเห็นนาตม แล้วมันลงในเนี้ย แล้วผมเอาน้ำนี้มาใช้ โอ้โห ขุ่นคลักเลย อีกอย่างหนึ่ง ผมจะเติมน้ำให้เต็มเลยนะครับ เติมน้ำให้เต็มกล่องเลย เดี๋ยวให้ดูแถวนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ นี่นะฮะ เต็มอย่างนี้เลย แล้วที่สำคัญนะครับ ระดับน้ำต้องให้มันเป๊ะให้มากที่สุด เพราะว่าถ้ากล่องเอียงมันจะมีผลต่อการเจริญเติบโตของผักในแต่ละกล่อง มันจะโตไม่เท่ากัน แต่เดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูครับ ถ้ารังเอียงแล้วแก้ไม่ได้ต้องทำยังไง มันไม่ยาก มันมีหลายวิธีอยู่ นี่ฮะ เดี๋ยวพามาดูอีกโรง ต้องไปเปลี่ยนน้ำด้วย พอดีผมใช้สายยาง2เส้น อันนี้ก็ล้างนะครับ ล้างทำความสะอาดผมก็ตากแดด ถ้วยแบบนี้ถ้าเพื่อนๆซื้อไม่ต้องซื้อนะครับ เอาข้างบนที่มันบานออก มันจะได้ไม่หลุดลงไป แต่สมัยผมปลูกมันไม่มี มันมีแต่แบบนี้ ก็เลือกดูเอานะครับ อันไหนใช้ดีผมก็บอกว่าใช้เลย อันไหนไม่ดีก็เปลี่ยนใช้อย่างอื่นดีกว่า ผมก็บอกเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องมาแบบยังไงอ่ะ อันไหนที่ผมเคยไม่ work ก็บอก อันไหน work ก็บอกให้ทำต่อ อ่ะมาดูโรงนี้ เมื่อก่อนเป็นหลังคาจั่วเนาะ โรงตรงนี้เป็นโรงไอ้พวกโรงยาวฝั่งนู้นนะทำก่อนตรงนี้อันเนี้ยทำหลังสุดก็เปลี่ยน2รอบนะฮะน่าจะโรงที่น่าจะได้3ปีฮะก็เปลี่ยนก็มันเป็นไม้ไผ่เนาะแต่ผมก็ไม่ได้ฟิกอะไรเพราะว่าโรงเรือนน่ะมันก็แค่กันแมลงพรางแสง ถ้าฤดูฝนถ้าเป็นไปได้กันฝนได้ยิ่งดีมากครับแต่ของผมหมดฝนแล้วฮะช่วงนี้ข้าวจะออกรวงแล้วออกรวงแล้วจะได้เกี่ยวแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวใหม่เลยครับเพื่อนๆคนใดที่เกี่ยวข้าวแล้วลองคอมเมนต์ดูนะครับนาปีราคากันเท่าไหร่บ้านผมตอนวันนี้เมื่อเช้าเลยเนี่ย11.90 บาทแต่ไปขายจริงไม่ได้ราคานั้นหรอกครับเดี๋ยวหักนู่นหักนี่11.60 บาทก็หรูแล้วอ่ะทีนี้มาดูต่อเรื่องของเราครับ ระดับน้ำผมจะไม่อนุบาลนะครับไม่อนุบาลแล้วก็ ลงกล่องจริงเลยใส่ปุ๋ยรอบเดียว ผมจะเติมเต็มทุกกล่อง เติมเต็มอย่างนี้เลยเวลาเติมเต็มเนี่ยเวลาเราปลูกผักเนี่ย รากมันจะออกมาสวยเพราะว่าเวลาผมอนุบาลผมไม่ลอยน้ำลึก พอมาลงกล่องจริงถ้าเติมน้ำเต็มกล่อง เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าเขาไม่มีอากาศหายใจพอต้นเขาโตเขาก็จะดูดน้ำดูดปุ๋ยไปใช้เองน้ำก็จะลดไปเองครับไม่ต้องห่วงเหตุผลที่เราต้องเติมซ้ำก็คือเป็นช่วงฤดูร้อนที่มันร้อนมากๆกันแหละ มันจะเป็นพวกกรีนคอร์สพวกนั้นน่ะที่มันกินน้ำเยอะๆเลยเราก็ต้องเติมซ้ำในส่วนตรงนั้น ก็ดูเอาแต่ส่วนฤดูนี้ไม่ต้องหรอกครับเติมปุ๋ยรอบเดียวก็ปล่อยทิ้งเลยถ้าเพื่อนๆมีหลังคาที่เป็นพลาสติกด้วยยิ่งดีครับไม่ต้องมากังวลตักน้ำออกอะไรต่างๆถ้วยฝา ทีนี้ถุงดำ ดูถุงดำผมสิ โอ้โหสภาพนี้ไอ้ นี่ยังเทไม่หมดเลยดูเนี่ย เพราะว่าผมใช้น้ำธรรมชาติในการปลูกอันนี้คือดินโคลนนะครับนาที ดินโคลนเลย ผมก็ปลูกผมไม่ได้วัดค่าน้ำนะครับไม่ต้องถามเรื่องค่าน้ำลูกสวนผมก็ไม่ได้วัด เนี่ย ถุงน้ำใช้ซ้ำได้ไหมใช้ได้แต่ถ้าเพื่อนๆหลายๆคนที่แบบรักความสะอาดกว่าผม รักความสะอาดกว่าผมนะครับ <laughs> ฟังไม่ผิดสามารถพลิกอีกด้านหนึ่งได้พลิกใช้ไม่ต้องไปล้างตากพลิกอีกด้านมันก็สวยอยู่แล้วเพราะมันใหม่อยู่ แค่นั้นเลยครับแต่ถ้าถามผมมาใช้ซ้ำได้ไหมได้ครับถ้าเคยดูคลิปผมบางทีเนี่ย ถุงดำถึงขั้นผุเลยก็มีเพราะมันใช้ได้อยู่ผมก็ใช้ ผมเน้นผักสวยครับส่วนกระบวนการวิธีการ ตรงไหนข้ามได้ข้ามตรงไหนใช้ซ้ำได้ใช้ตรงไหนควรเปลี่ยนเปลี่ยน เดี๋ยวพาเดินกลับไปคืนฝั่งนู้น เพราะว่าผมรู้สึกว่าน้ำมันล้นแล้ว ที่สำคัญช่วงนี้นะครับปัญหาที่จะเจอก็คือถ้าเพื่อนๆภาคใต้ก็จะเจอฝนเนาะแต่สำหรับอีสานผมเนี่ยก็จะเจอ ปัญหาพวกหนอน หนอนมาจากไหนมันก็มาจากด้านข้างเนี่ยฮะมันมาจากผีเสื้อกลางคืนที่เขาบินมา พอบินมาเสร็จก็เนี่ยจะเข้ามาวางไข่ก็จะเป็นหนอนต่อไปในวันข้างหน้า ตรงนั้น เดี๋ยวพามาดูครับว่า ผมใช้น้ำแบบไหนทีนี้เคลียร์นะครับโรงเรือนเราก็ซ่อมปกติแหละ ฝา ถ้วยล้างใช้น้ำแฟบมันจะดีเพราะมันจะฆ่าเชื้อโรคด้วยแล้วก็ราคาก็ไม่สูง ทำไมว่าใช้น้ำแฟบเมื่อก่อนผมปลูกต้นอ่อนทานตะวันด้วยครับตัวนั้นเชื้อรามากเลย เวลาวิธีการก็คือเวลาผมล้างไอ้ถาดดูกอะครับก็ล้างด้วยถ้วยแฟบมันก็เลยเอาอยู่ผมก็เอาวิธีนั้นนะครับ มาใช้กับ ผักสลัดตรงนี้ แค่นั้นนะครับสำหรับการปลูกใหม่ใช้ปุ๋ยเก่าได้ไหมใช้ได้ครับน้ำที่มีปุ๋ยเก่าเหลืออยู่ผมใช้ไหมผมใช้ แต่ผมใช้หลายรอบแล้วรอบนี้ก็เลยเปลี่ยนไม่ควรใช้เกิน 3-4 รอบหรอกผักมันจะไม่ค่อยสวย ถ้าเป็นน้ำใหม่ปุ๋ยใหม่ผักสวยกว่าแน่นอนแต่ว่าถ้าใช้น้ำปุ๋ยเก่าซ้ำเราก็เติมน้ำแบบนี้ฮะเติมไปเลยแต่ว่าการใส่ปุ๋ยก็ใส่เท่าเดิมนั่นแหละครับแต่ถามว่ามันได้อะไรมันได้เวลาอย่างผมไม่มีเวลาเนาะเวลาผมจำกัดผมก็ได้เติมน้ำแป๊บเดียวก็ได้ปลูก แค่นั้นครับเดี๋ยวพามาดูว่าผมใช้น้ำอันไหน มาดู ที่สวนไฟฟ้าประปาเข้าไม่ถึงนะครับใช้โซลาร์เซลล์ 100% ส่วนวันนี้พอดีผม รดต้นฝรั่งด้วย ผมก็ใช้เนี่ยเครื่องรถไถ นี่ท่อที่มาทางนี้นะฮะเนี่ยไซส์นี้ประมาณนิ้วครึ่งละมั้ง นี่ฮะ ก็ปั๊มขึ้นไป สองเส้นตรงนี้ก็รดมะพร้าว ยาวไปรอบสวน นี่ฮะปั๊ม3 นิ้วท่อ2 นิ้วใช้เครื่องคูโบต้า11 แรง นี่ฮะดูดน้ำห้วยนี่แหละ เพราะว่าเวลาผมรดฝรั่งเนี่ย ผมก็จะแบ่งน้ำส่วนหนึ่งเนี่ย เอามาเติม กล่องปลูกต้นพันธุ์ผักสลัด พอรดฝรั่งได้2 ชั่วโมงผมก็จะสับหัวไปเป็นรด พวกต้นไผ่ต้นอะไรของผมเพราะในสวนเนี่ยผมทำหลายอย่างผมก็เลยใช้ปั๊มตัวนี้ที่มันตอบโจทย์เพราะว่า เราต้องการ แรงดันขนาดไหน เร่งเอาครับจะเอาแรงขนาดไหนเร่งได้หมดและมันประหยัดมากด้วย เครื่องยนต์ดีเซลสูบเดียวแบบนี้ แรงเหลือๆครับมหาศาล ถ้าใช้ไฟฟ้า <laughs> ไฟในสวนผมคืออย่างเงี้ยฮะระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยถ้าเกิดเราไป ใช้กับปั๊มโดยตรงเนี่ย มันไม่เหมาะ ผมก็เลยบางอย่างก็เป็นโซลาร์เซลล์บางอย่างก็ ใช้ตัวนั้นเลือกใช้ให้เหมาะสมแค่นั้นครับคลิปนี้มั่วไปหมดแล้ว สำหรับเพื่อนคนใดผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ ส่วนผมช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะงงว่าทำไมไม่มีผักโตเลย ที่ผ่านมาบุรีรัมย์มี MotoGP นะครับผมส่งผัก หลายร้านแล้วก็ส่งโรงแรมด้วยซึ่งโรงแรมเนี่ย จะใช้มากกว่าร้านอาหารเพราะว่าแขกพักเต็ม เขาก็เลยใช้เยอะกว่าปกติ ปกติผมส่งอาทิตย์ละครั้งละ8 โลเนาะ ครับอันนี้พอมี MotoGP ผมก็ส่ง วันละ20 โล ในช่วง3 วันที่มี MotoGP ของแต่ละโรงแรม ก็เลยช่วงนี้ ไม่มีผักโตให้เพื่อนๆดูหรอกครับ ก็จะมี <laughs> ไอ้ต้นพันธุ์นิดหน่อยแล้วก็เนี่ยจะเริ่มปลูกเพราะผักโตช่วงนี้อยู่กับลูกสวนครับ ก็เอาของลูกสวนขายอย่างเมื่อเช้าก็ ไปขายปกติ ก็เมื่อเช้าน่าจะ 22 โลครับ ก็ของลูกสวนทั้งนั้นแหละ ส่วนของผมโตไม่ทัน เพราะผม เร่งระบายออกช่วง MotoGP หมดแล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ